จะมาแนะนำการ ต่อปรินเตอร์ผ่านโปรแกรม LOYVERSE นะครับผม ขั้นตอนแรกก็เข้าไปที่โปรแกรม LOYVERSE ครับผม ใส่ password ปกติเลย โอเค ก็จะเด้งมาที่หน้าขายนะครับ พอเข้ามาหน้าขายให้เราไปตรงมุมขวาด้านมุมซ้ายด้านบนครับ เข้ามาตรงตั้งค่า อ่า แล้วก็ ก็จะมีคำว่าเครื่องพิมพ์ครับ กดเครื่องพิมพ์เข้าไป แล้วก็จะมีเครื่องหมาย บวกอยู่มุมด้านล่างนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ใส่ชื่อของ ตัวปรินเตอร์นะครับ อย่างเช่นผมใส่เป็น iMin เอ็ม สอง ตามชื่อรุ่นตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาเลือกตรงเครื่องพิมพ์ อ่า เลื่อนลงมาล่างสุด กดคำว่ารุ่นอื่นๆนะครับ พอกดคำว่ารุ่นอื่นเสร็จ แล้วก็มาตรงคำว่าการเชื่อมต่อ กดคำว่า บลูทูธครับ พอบลูทูธเสร็จ กดคำว่าค้นหาต่อเลย จะขึ้นคำว่า Bluetooth Printer นะครับผม กด Bluetooth Printer เลย พอกด Bluetooth Printer เสร็จ เข้ามาเลือกความกว้างของกระดาษครับ ให้เลือกเป็นไซส์เล็กก็คือเป็นไซส์ ห้าสิบแปด มิลนะครับผม โอเค อ่า แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดเลย ก็มาติ๊กตรงคำว่าพิมพ์ใบเสร็จและบิลนะครับ แล้วก็พิมพ์ใบเสร็จโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เราสามารถทดลองพิมพ์ได้เลย กดทดลองพิมพ์ อ่า อันนี้จะเป็นใบในการทดลองพิมพ์ของร้านเรานะครับ อย่างเช่นชื่อร้านชานมไข่มุกก็จะขึ้นมาทดลองพิมพ์ใบเสร็จ โอเค พอเสร็จขั้นตอนอย่าลืมขั้นตอนนี้ก็คือให้กดบันทึกทุกครั้งนะครับ ถ้ากดบันทึกเสร็จก็จะมีชื่อรุ่นตรงนี้ขึ้นมานะครับผม โอเค ขอบคุณครับ